ที่นี่คือใต้เลียบด่วนรามอินทรานะครับ เดี๋ยว ข้างหน้าผมก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ว้าวถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับตัวสถานีนะครับ นี่ ข้างในน่าจะ เรียบร้อยไปหลายส่วนแล้วนะครับซึ่งกลางปีหน้าก็จะเปิดใช้นะครับสถานีนี้ก็เปิดใช้ด้วยนะครับจนถึงภาวนานะครับจากสำโรงถึงภาวนานะครับจะเปิดใช้กลางปี และอีกสถานีสุดท้ายก็คือสถานีลาดพร้าวนะครับจุดที่เชื่อมกับรถไฟฟ้าใต้ดินก็จะเปิด อีกปลายปีนะครับเพราะส่วนนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็แยกไปเลียบด่วนนะครับ เนี่ยครับ แล้วตรงไปนู่นก็สถานีลาดพร้าวแปดสิบสามนะครับก็คือตรงอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ ถ้าลงสถานีนี้เราจะไปไหนล่ะครับเนี่ยครับ เราก็ไป ได้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ไปลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแยกข้างหน้าที่รถออกมานะครับและก็ไปตรงเลียบด่วนนะครับ ซึ่ง เลียบด่วนก็จะไปตรงทาวน์อินทาวน์นะครับ นี่ก็สถานีนี้เป็นสถานีหนึ่งนะครับที่ลงในจุดที่ชุมชนอยู่ในซอยนะครับ ถือว่า เป็นสถานีสำคัญอีกสถานีหนึ่งนะครับรูปทรงสถานีนะครับดูสิครับหลังคาก็ก่อสร้าง แล้วเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่บันไดทางขึ้นลงนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สี่จุดนะครับ นะครับ ต่อไปแล้วเสร็จเราก็จะเดินทางด้วยความสะดวกปลอดภัยนะครับ แหมลาดพร้าวรถติดอยู่แล้วครับ ต่อไปถ้ามีเราก็ได้ผ่าน ช่วงเช้าๆนะครับได้ความรวดเร็วนะครับโดยนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับไม่ต้องกังวลรถติดนะครับ และช่วงนี้อากาศก็กำลังหนาวนะครับแต่ เราจะเห็นว่ามีป้ายเลือกตั้งเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถึงฤดูการเลือกตั้งแล้วนะครับ เนี่ยครับนี่เลียบด่วนจุดเลียบด่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่สร้างรถไฟฟ้าสายสีเทานะครับเนี่ยครับมาทางตรงเกาะกลางตรงนี้ครับ ไม่ได้ข้างๆถนนนะครับริมฟุตบาททางเท้าเนี่ยครับเสาก็จะมาทำตามแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ มาจากวัชรพลนะครับนู่นวัชรพลอยู่ตรงนู้นนะครับก็มาแล้วก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาตัดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแนวนี้นะครับ นะครับ ซึ่งสถานีรถไฟฟ้าสายสีเทาน่าจะอยู่โซนข้างหน้านู้นนะครับแล้วก็จะมีสกายวอล์กมาเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เนี่ยครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย อากาศดีนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ออกจากบ้านก็สวมแมสนะครับ และก็ เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย บ๊ายบาย